เมตตาจิต เมตตาจิต ใครที่มีเมตตาจิตมากที่สุด ไปที่ไหน ไม่มีภัยแต่ที่ไหนๆ เมตตาจิตตรงเนี้ย ก็จะเห็นได้ว่า แหล่งที่มีพระเมตตาจิต จะมีหมาแมว อุดมสมบูรณ์ ได้รับการเลี้ยงดูอย่างดี มีพระหลวงตาคอยให้อาหารอยู่ตลอด ใครแลเป็นคนเอาหมาเอาแมวไปปล่อย ก็คงจะตอบได้ด้วยตนเอง แต่เมื่อหมาแมวไปอยู่วัดแล้ว มันก็รอด มันก็ปลอดภัย นี่แหละคือความเมตตาของใครล่ะที่อยู่วัดนะ ก็คือของพระ พระสงฆ์องค์เจ้าท่านมีเมตตาจิต ไม่ใช่เฉพาะคนเท่านั้น แม้แต่สัตว์ หรือคนจรมาจรไปไม่มีข้าวไม่มีค่ารถ ก็เพราะเมตตาจิตของพระของเจ้านี่แหละ จึงเป็นแหล่งเขาเรียกว่าให้บำเพ็ญบุญ เพราะว่าแหล่งบำเพ็ญบุญของคนทั้งหลายนั้น ก็วัดเป็นจุดศูนย์กลางและพระก็เป็นผู้รักษาวัด ดังนั้นพระที่อยู่ในวัดส่วนมากได้เห็นคนได้บริจาคทาน ได้ทำทานบ่อยๆ ก็ด้วยความเมตตาจิตตรงนี้แหละ จึงแบ่งบุญให้ ทำสิ่งต่างๆให้ กวาดวัดให้สะอาด เลี้ยงดูสัตว์เลี้ยงที่ไม่มีที่ไปก็มาอยู่วัด ท่านก็เมตตา เลี้ยงดูด้วยความเมตตาจิตตรงเนี้ย เพราะมีเมตตาจิตตรงเนี้ย จึงเป็นที่ศรัทธาของคน ทั้งคนใกล้คนไกล เพราะพระเป็นผู้ไม่มีภัยแต่ที่ไหนๆ